ครับ ยูครับ
พี่พาทีหลังต้องแต่งตัวเร็วๆนะครับ
จะได้มากินเร็วๆไงลูก
พี่พา หันหน้ามาหน่อยดิ วันหลังอะ เวลาป้าเจี๊ยบชวนมากินข้าว ต้องเสร็จก่อนแม่นะครับ เอาทิชชู่เช็ดน้ำตาหน่อยนะเร็ว
ยูครับ ยูร้องไห้ทำไมอะลูก ยูหิวข้าวอะครับ โอ้ ครับ
ทำไมไม่
โอ
ทำไมอยู่ที่บ้านมา
้ย รอให้เชฟเขาทำแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเขามาเสิร์ฟนะครับ
เอาเปลี่ยนทิชชู่อันใหม่ อันนั้นเปียกหมดแล้วมาเปลี่ยนทิชชู่อันใหม่
พี่ไม่มีนะ
พี่ไม่มี
เฮ้ย
มีแต่นี่ หนวลน้องต้อง
พี่ไม่มีรถ
วิตอง อ่ะตามแม่เหรอ มีแต่นี่
กัน
ก่อน
วันหลังลูกรีบนะเวลาป้าเจี๊ยบบอกลูกเชื่อฟังป้าเจี๊ยบนะครับ
หนวล น้องคงน้ำตา เพราะต้องช่วยพี่ออกค่ะ
เห็นไหมไม่มีใครรอ
อยู่กับพี่แล้วมัน
ลำบาก
หรือว่าน้อง
จะทน
อยู่กับพี่อ่ะโอเคโอเค
ใช่ไหม
ไม่มีลุยวิตอง
นี่กัน
โต
น้องนะ
เบาๆน้อง
พี่ไม่มีลุยวิตอง
มีแต่นี่ก็โต
พี่ไม่มีลุย
วิตอง
นี่กัน
โต
น้อง
น้ำตาน้อง
พี่บ้า
โต